ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา อัดเลขล่างกันอีกนะมาคัดเด่นเลขล่างอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยสูตรทุกสูตรนะผมลงใส่ใบเดียวกันนะบ่ต้องให้พี่น้องไป ย้อนดูแบบหลายๆคลิปเอ้ยอันนี้หลักหน่วยสูตรหนึ่งไปชนกับหลักหน่วยสูตรนั้นบ่ต้องนะครับ อัดทีเดียว ให้มันจบไปเลยนะ อ่าสูตรหน่วยล่างนี่ก็ได้มันได้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ย <coughs> อันนี้เป็นจริงๆแล้วมันเป็นหลักสิบแต่ทีนี้ผมตัดให้มันเป็นสูตรเด่นกับพ่อเพราะว่ามันชอบมาหลักหน่วยนำนะ อันนี้สองตัวมาตัวเลขล่างกะตามที่พี่น้องเห็นนะ มันกะเดินดีนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวระหว่างเก้ากับศูนย์ <coughs> ทีนี้ <coughs> ตัวเลข ทั้งหมดนะครับของงวดวันที่สามสิบธันวาคมเดี๋ยวลงให้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจ็ดหกหกเจ็ดนะสี่เจ็ด เนี่ยไอตัวที่ตัดออกปากกาตัดออกนั้น ก็คือไม่เอานะครับก็เหลือตัวนี้เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่อันนี้เรามาตัดเลขกันนะครับ อ่ะทีนี้ <coughs> มาเบิง มาครบสองตัวล่างนะมาครบสองตัวล่าง จริงๆแล้วมันเป็นสูตรเก่านะสูตรเก่า เอาสูตรใดละจานวัติบาถาม กะ จริงๆมันเป็นสูตรเก่าเฮา ถ้าภาษาทางภาคกลางเขาก็ว่าเป็นงูกัดตายแล้วว่าถ้าอีสานบ้านเฮาก็โอ้ยเขาเป็นงูกัดตอดตาแล้วล่ะมันสิว่านะ นะครับ จริงๆผมกะใช้วิธีสังเกตตัวนั้นตัวนี้หลายอย่างหลายอย่างแต่จริงๆแล้วมันอยู่กับกับมืออยู่แล้วนะ เลขไอ้สูตรนี้ นะครับมันอยู่กับ อยู่ในมืออยู่แล้วแต่มองขามันไปได้จังใดนะ <coughs> ว่าเจ้าของเก่งแต่หลักหน่วยเด่นหลักหน่วยนี่เก่งคักเพิ่นว่าแต่โอ้ <coughs> หลักสิบหาบ่ได้เพิ่นว่าหลักสิบมันก็อยู่กับหลักหน่วยอยู่แล้วนะครับ สูตรใด อ่าต้องขออภัยอภัยพี่น้องนะครับที่ที่อยู่ก่อนนะผมจะเป็นต้องเขียนใหม่ นะครับเพราะว่า YouTube เขาบ่ให้เอาของเก่ามาดัดแปลงเดี๋ยวสุดท้ายผมจะเอามาให้เบิ่งดอกว่าเป็นสูตรใด แค่ผมเขียนลงพี่น้องก็ฮู้แล้วล่ะมาครบสองตัวล่างนะครับ ก็คือตัวนี้เฮานี่แหละแสนคือเลขสองแม่นบ่ บวกสามไปเลย สาม สามก็คือเลขคงที่นั่นแหละ อืม นะปากกาก็ได้เดี๋ยว ซึ่ง นะ สามคงที่เด้อประกาศตัวน้อยในกระซังมัน <coughs> ให้เบิ่งเลข แสนบวกสามคงที่ ถ้าตามหลักมันอีหลีมันสิเป็น เป็นหลักหน่วยนะครับตามหลักมัน สองบวกสามนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นเลขห้าตัวนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ แสนบวกสามคงที่สองบวกสามเท่ากับห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เลขห้าตัว ผลออกที่หกเจ็ด หกเจ็ด มาครบนะครับเลขหก เลขเจ็ด เนี่ยหกเจ็ดนะครับ อ่างวดต่อไปสี่ บวกสามคงที่นะครับ สี่เอาไปบวกสามคงที่สี่บวกสาม เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งออก ผลงวดต่อไปนะครับเก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดข้างล่างเก้าหนึ่ง เก้า หนึ่ง งวดต่อไปนะครับ หลักแสนคือเลขเก้า เก้าบวกสาม คงที่นะเก้าบวกสามเท่ากับสิบสองได้เลขสอง สาม สี่ ห้า หกนะบ่ต้องไปขามแต้มมันได้เท่าไหร่ก็ยืด เป็นห้าจังหวะไปเลยบ่ต้องเป็นสองเจ็ดหนึ่งสามแปดอย่างบ่ต้องนะสองสามสี่ห้าไปเลยนะครับ ผลออกที่ <coughs> สามสองศูนย์แปดหนึ่งสองข้างล่างสี่หกนะครับ เลขสี่ เลขหก ปากกาแดงกับที่โบออก <coughs> บ้านได้ ไปซื้ออยู่บ้านได้เข้าตลาด งวดต่อไปนะครับ สามอ่าหลักแสนคือเลขสาม สามบวกสามคงที่ เท่ากับเลขหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ผลมันออกหกหก หกหกมันเป็นเลขเบิ้ลมันกะ มันกะสิบหน่วยของมันอยู่แล้วนะครับ นะ เราต้องวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าเลขมีโอกาสเบิ้ลบ่นะถ้ามีโอกาสเบิ้ลเขากะ เบิ้ล หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ไปเลยนะ เราต้องมีวิเคราะห์กันอีกนะครับออกหกหกโอเคเนาะ งวดต่อไปนะครับ หลักแสนคือเลขเจ็ด เจ็ด บวกสามคงที่เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ผลออกสี่ สี่ งวดก่อนหก หก สี่ สี่ ก็ มันก็เข้าสิบหน่วยของมันนั่นแหละเอา ก็เลยว่าเป็นมาครบล่างนะครับ แต่จริงๆแล้ว พี่น้องที่ติดตามอยู่ จริงๆแล้วสูตรหลักนี้มันเป็นสูตรหลักหน่วยนะตามที่ผมบอกแต่ตอนแรกนะถ้าเป็นงูกระกัด กัดตายแล้วล่ะหรือว่าเป็น งูกระตอดตานะ <coughs> ไปดิ้นหาหลักสิบให้มันยาก นะครับ งวดต่อไปนะครับเก้าหลักแสนคือเก้านะ เก้าบวกสาม เท่ากับสิบสอง สอง สาม สี่ ห้า หกนะสอง สาม สี่ ห้า หก ผลออกเจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่งข้างล่างหก สาม หก สามมาครบล่างนะครับ เลขสาม เลขหก อ่ะ งวดต่อไปนะครับ หลักแสนคือเลขเจ็ด เอาเจ็ดบวกสามคงที่นะเจ็ด เจ็ดบวกสาม เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะมันเป็นเลขหาตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ผลออกที่ หนึ่ง สี่นะครับเลขล่าง หนึ่ง สี่ อ่ะ หนึ่ง สี่นะ ต่อไป หลักแสนคือเลขห้าเอาห้าไปบวกสามคงที่นะครับห้าบวกสามเท่ากับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและสองนั่น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองผลออกเก้า หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง อ่ะ <coughs> ต่อไป หลักแสนก็คือเลขสองเอาสองไปบวกสาม สองบวก สามเท่ากับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ผลออก เมื่อวาน แปด ห้า นะ แปด ห้า ต่อไปนะครับ แสนคือเลขสามนะแสนบวกสาม ก็คือสามบวกสาม เลขที่ได้ก็คือ หก สามบวกสามเป็นหก เจ็ด แปดเก้าศูนย์เนี่ยมาครบล่าง นะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ งวดต่อไป <coughs> ก็ตามที่บอกแต่ตอนแรกนะครับจริงๆแล้วมันเป็นสูตรหลัก หลักหน่วย นะคือ YouTube เขาบ่ให้เอาของเก่ามาแต่งเติมนิดๆหน่อยๆนะนะ ผมก็เลยจำเป็นต้องเขียนใหม่แล้วก็ให้พี่น้องที่เขามาใหม่เออว่านี่เป็นสูตรเก่าจริงงวดแรก แสนบวกสามคงที่นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นหลักหน่วยแต่ ถ้าเบิ่งดีๆมันมาครบนะครับถ้าดูดีๆมันมาครบ งวดแรกที่ผมเฮ็ดก็คือสองบวกสาม มันจะเป็นหลักหน่วยมันบ่มันไม่ถึงหนึ่งเห็นบ่ งวดที่สองเก้า แสนคือเก้า เก้าบวกสามได้สอง สาม สี่ ห้า หกออกหก สองเนี่ย หก สอง นะครับ อ่าแล้ววันนี้หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันหลุด นะ หลุดหลักหน่วยไปเลยหลุดหลักสิบหลักหน่วยหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหกเจ็ดแปดที่ผมเริ่มเฮ็ดให้เบิ่ง ก็คือตัวนี้นะ เลขล่างมันเริ่มออกหนึ่งหนึ่งมันได้หกห้าหกเจ็ดแปด เนี่ยก็คือใบนี้แหละนะครับแต่ YouTube เขาบ่ให้ เนี่ยห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์เด้อเห็นบ่ นะ ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้ามันเป็นสูตรเก่านะครับ แต่มันสิเตะตา ผมก็เลยหลักสิบมันคือหายากแท้ผมว่า มันคือหลุดคือเขาคือหลุดทีนี้มาสังเกตนะครับผมสังเกตเบิ่งเอ้า ห้าหกเจ็ดแปดมันก็ออกหกเจ็ดนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันก็ออกเก้าหนึ่งนะครับ หรือว่าสองสามสี่ห้าหกมันก็ออกสี่หกนะหก มันก็เข้าสิบหน่วย นะสี่ ออกเบิ้ลมันก็ยังเข้านะครับ แล้วก็สองสามสี่ห้าหกมันก็ออกหกสามมันก็อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นงูกับกัดตายโอเค ทีนี้ <coughs> ถ้าเขาได้นะมาครบหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นั่นบ่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าทีนี้ สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างที่ลงไป มันจะมีตัวเด่นขึ้นมา หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เนี่ย หลักหน่วยล่างได้เลขห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ๋อหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อืม ต้องเป็นสูตรนี้แหละหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะ พี่น้องเห็นเลขที่จับบ่ เดี๋ยว มาครบก็คือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มาครบนะครับอ่ะเขียนใส่ใบเดียวกันไปนะ เดี๋ยวมันเอียงไป มาครบ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามันมาครบในในหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตามสูตรที่ว่าหกเก้า นะคือตัวเด่น แล้วหนึ่งสี่หกมันเดินไอ้สองสามสี่นี่ แสดงว่าบเด่น ตัวเด่นคือหกเก้านะครับ อ่า หกกับเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดอ่า บ่ตัวเด่น เก้าหกหกเก้ามันมันชนกัน เนี่ยถ้ามันมาครบนะครับ มันมาครบแล้วก็ตามแต้มนำ นะ มันสีเด่นอยู่แค่เจ็ดหกหกเจ็ดหกเก้าเก้าหกซึ่งมันมันจังใดล่ะ อืม แต้มก็คือหนึ่งสองสามห้านะครับ หนึ่งสองสามห้าคือแต้ม แต่ว่าหกเก้ามันก็ห้าแต้ม อันนี้ก็สามแต้มสามแต้มนะ แล้วเลขสามแต้มมันออกไปอาจจะเป็นหกเก้าเก้าหกบ่หรือเจ็ดพวกนี้นะครับสามแต้มเพิ่งออกไปออกออกแล้วก็ออกอีกนะแต่ศูนย์แต้มศูนย์แต้มมันก็ออกออกดูไอ้แต้ม ไม่ต้องไปห่วงมันปานใดนะครับ อ่า นะ เด่นขึ้นมาสุดแล้ว ถ้าเลขมันมาครบตามสูตรมาครบอีกนะครับ กะมันจะเป็นเลขอยู่แค่สองหางกลับด้วยก็เป็นสี่หางเลขล่างนะครับซื้อลอตเตอรี่คุบไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่ โดดคุบไว้ก่อนหกเก้าเก้าหกกับหกเจ็ดเจ็ดหกนะ โดดคุบให้โดดคุบไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ <coughs> โอเคนะอัดข้อมูล แน่นๆนะครับเพื่อให้พี่น้อง มีเงินทงเงินเที่ยวปีบงปีใหม่กันนะครับ ผู้ทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าเฮ็ดงานอยู่อยากกลับบงกลับบ้านก็ได้เงินเติมน้ำมงน้ำมันกลับบ้านกันแน่นอน นะ คุบไว้ก่อนหกเก้าเก้าหกกับเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด อ่าผมอ่านคอมเมนต์ก็ อืมรู้สึก เพิ่นบอกว่าเลขสามก็น่าจะดับ มั้ง นะ สามเก้า ถ้าผู้ใดว่าสามเก้าดับก็ ตัดออกก็ได้นะครับก็สิเหลือเลขหน่อยตัวถ้า ถ้านะครับ มักเลขหน่อยตัวก็หกเจ็ดเจ็ดหกกับหกเก้าเก้าหกแค่นี้แหละ นะ เป็นเลขแค่สองหางเองนะครับหกเก้ากับ เจ็ดหก แล้วไอ้หนึ่งสี่หกแม่นบ่ที่ผมว่าเลขติดล่างเนี่ยมันมาทุกงวดงวดเมื่อกี้มันบ่มา เป็นไปได้ไหมนะครับงวดเนี้ย หกมันจะกลับมานะครับไอ้หนึ่งสี่หกออกล่างทุกงวดนะครับ ยกเว้นงวดเมื่อกี้นี่แหละพอออก YouTube ไปดังปุ๊บ เขาล็อกนี้เลย นะ อาจจะนะครับเป็นไปได้ผมมักคักละไอ้เจ็ดหกหกเจ็ดกับหกเก้าเก้าหกลอตเตอรี่มาขายผมที่หกไปเลยไอ้พวกนี้นะสองตัว นะ ก็โอเคเนาะ ก็ลงไว้ใบเดียวที่เดียวกันหมดทั้งสูตรเด่นสูตรยังกัน นะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขบนก่อนคัดที่คัดเลขบนให้อันนี้ไม่ย้ำเลขล่างแล้วได้นี่ ขนาดหวยพึ่งออกนะมาย้ำเลยเพราะว่าสูตรมันทุกสูตรนะมันเข่านะครับแต่ว่า ผมตัดเลขผิด ห้าแปดก็เขียนอยู่แต่ มันออกแปดห้าเนาะ แต่ว่าแต้มก็เข่าแต้มสามนะไอ้งวดของงวดที่แล้วก็สร้างมันมันผ่านไปก็ให้มันผ่านไป อันนี้งวดปัจจุบันงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ